พลังงานทดแทนในประเทศไทย นางสาวไสริมน หนูชัยยา ก่อนอื่นเลยมาทำความรู้จักกับความหมายของพลังงานทดแทนกันค่ะ พลังงานทดแทนหรือ alternative energy เนี่ยหมายถึงพลังงานที่ใช้แทนเชื้อเพลิงฟอสซิลค่ะ เช่นน้ำมันถ่านหินและก๊าซธรรมชาติ ซึ่งมีปริมาณจำกัดนะคะ และใช้ไปแล้วเนี่ยไม่สามารถฟื้นฟูได้ทันที และแบ่งออกเป็น non renewable และ renewable ค่ะ ความสำคัญของพลังงานทดแทนในประเทศไทยค่ะ สามารถมองได้ 4 มิติได้แก่ ความเสริมสร้างความมั่นคงในด้านพลังงานก็คือ ลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศนั่นเองค่ะ ส่วนต่อมาก็คือการสร้างประโยชน์ให้เศรษฐกิจ ก็คือเปิดโอกาสให้ลงทุนสร้างงานแล้วก็เพิ่มรายได้ค่ะ ส่วนต่อมาคือการรักษาสิ่งแวดล้อมก็ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและมลพิษ ต่อมาคือการเพิ่มคุณภาพชีวิตและความเท่าเทียมในสังคม เรามาพูดถึงรูปแบบการส่งเสริมการพัฒนาพลังงานทดแทนในประเทศไทยกันค่ะ ในเรื่องของด้านเศรษฐกิจนะคะ เช่นมาตรการสนับสนุนการลงทุนพลังงานทดแทนโดยการยกเว้นภาษีและการลดหย่อนผ่าน OBI แล้วก็มีการกำหนดราคาไฟฟ้าที่รัฐรับซื้อจากผู้ผลิตเอกชนค่ะ เพื่อจูงใจให้ลงทุนในพลังงานหมุนเวียน จากในคาบที่อาจารย์ได้สอนไว้นะคะ ก็คือกังหันลมค่ะที่เขาเปิดให้เอกชนมาลงทุนแล้วก็เดี๋ยวเขารับซื้อค่ะ ต่อมานะคะก็คือด้านสังคม ซึ่งก็มีการตั้งศูนย์การเรียนรู้พลังงานในชุมชนเพื่อเผยแพร่ความรู้ แล้วก็มีการสนับสนุนให้เกิดเครือข่ายพลังงานชุมชนค่ะ เช่นโรงไฟฟ้าชีวมวลระดับหมู่บ้าน ต่อมาในด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะคะ ก็มีการส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานสะอาด มีการสนับสนุนการใช้smart grid และระบบกักเก็บพลังงานนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ในด้านกฎหมายและนโยบายรัฐ ก็คือมีการปรับปรุงกฎหมายให้มีความชัดเจนมากขึ้นค่ะ แล้วก็บังคับใช้มาตรฐานสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยในการใช้พลังงานทดแทนค่ะ ต่อมาในส่วนของนโยบายการพัฒนาพลังงานทดแทนในประเทศไทยนะคะ ความจริงก็คือมีหลายนโยบายมากเลยค่ะ แต่ว่าหลักๆก็จะมีประมาณข้อ 1 แผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้านะคะ หรือ PDP ปี 2015 ถึง 2579 ค่ะ ซึ่งมีการกำหนดโครงสร้างพลังงานไฟฟ้า โดยเพิ่มสัดส่วนพลังงานหมุนเวียนนั่นเองค่ะ 2 แผนอนุรักษ์พลังงาน EP 2015 ถึง 2579 เช่นเดียวกัน แผนนี้เป็นการเน้นการใช้พลังงานอย่างประสิทธิภาพค่ะ ซึ่งทางขวานะคะก็เป็นลักษณะของแผน
คือ
PDP 2015 นะคะ ก็คือการมุ่งปรับสมดุลนั่นเองค่ะ ทั้ง 3 ด้าน ด้านความมั่นคงด้านพลังงาน ด้านสิ่งแวดล้อม และด้านราคาค่ะ ต่อมาเป็นแผนพัฒนาพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือก AEDP 2015 ถึง 2579 ตั้งเป้าให้พลังงานทดแทนเนี่ยมีส่วน 30%ของการใช้พลังงานขั้นสุดท้าย ภายในปีดังกล่าวนั่นเองค่ะ ต่อมาคือแผนบริหารจัดการก๊าซธรรมชาติ Gas Plan 2015 แล้วก็แผนบริหารจัดการน้ำมันเชื้อเพลิง Oil Plan 2015 เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งทางซ้ายนะคะก็จะเป็นแผนพลังงานทดแทน ADP ซึ่งในแผนนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมายในส่วนของการบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอนเนี่ยภายใน
ที่
2593 ที่เราเคยแบบกำหนดไว้นะคะ ซึ่งในแผนการส่งเสริมนี้นะคะ จะมีการสนับสนุนการเข้าถึงแหล่งเงินทุนภายใต้เงื่อนไขด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ เช่นสิทธิประโยชน์ในการลงทุนจาก BOI และการเงินสีเขียวค่ะ หรือ Green Finance นั่นเอง ซึ่งเป้าหมายหลักของนโยบายพลังงานทดแทนในไทยนะคะ ก็คือ เพื่อลดการนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศ เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นผ่านการใช้ทรัพยากรในประเทศ แล้วก็กระจายศูนย์กลางการผลิตไฟฟ้า ลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาก๊าซธรรมชาติ แล้วก็สนับสนุนการพัฒนาอุตสาหกรรมด้านเทคโนโลยีพลังงานสะอาดภายในประเทศนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูประเภทและหลักการใช้พลังงานในประเทศไทยกันค่ะ หนึ่งเลยคือพลังงานน้ำก็คือการใช้แรงน้ำไหลหมุนกังหันเพื่อผลิตไฟฟ้า มีทั้งแบบเขื่อนขนาดใหญ่และโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำขนาดเล็กเลยค่ะ ต่อมาคือพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งก็คือการใช้ผลิตไฟฟ้าด้วยแผงโซลาร์เซลล์และใช้ความร้อนจากแสงแดดเพื่อผลิตน้ำร้อนค่ะ ต่อมาเป็นพลังงานลม คือการใช้กังหันลมแปลงพลังงานลมเป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเอง ต่อมาชีวมวลก็คือใช้เศษวัสดุเหลือจากการเกษตร มาผลิตพลังงานความร้อนและไฟฟ้าค่ะ ซึ่งตัวอย่างของชีวมวลที่ยกมานะคะ ก็คือของเหลือทางการเกษตรเช่นแกลบกากอ้อย แล้วก็อาจจะเป็นข้าวโพดก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะก็คือก๊าซชีวภาพ ซึ่งได้มาจากการหมักมูลสัตว์และขยะอินทรีย์ ใช้เพื่อเป็นเชื้อเพลิงหรือผลิตไฟฟ้า แล้วก็มีพลังงานจากขยะค่ะ ก็คือการใช้กระบวนการเผาหรือหมักเพื่อเปลี่ยนของเสียเนี่ยเป็นพลังงาน ต่อมาพลังงานความร้อนใต้พิภพและพลังงานจากทะเลก็คือ อันนี้นะคะจะยังอยู่ในช่วงการพัฒนาและการวิจัยในบางพื้นที่ค่ะ ก็เช่นแบบเป็นคลื่นกระแสน้ำลงเป็นต้นค่ะ เช่นภูมิประเทศและภูมิอากาศ อย่างพลังงานลมเนี่ยค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วลมเฉลี่ยในพื้นที่ หรืออาจจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ที่บางพื้นที่เนี่ยไม่ได้มีแสงอาทิตย์มากขนาดนั้นค่ะ ต่อมาความพร้อมของเทคโนโลยีค่ะ ซึ่งหากเทคโนโลยีที่ยังต้องนำเข้าเนี่ยต้นทุนก็สูง ต่อมานะคะคือต้นทุนและการลงทุนค่ะโรงไฟฟ้าทดแทนเนี่ยต้องใช้เงินการลงทุนเริ่มต้นสูงรวมถึงกังหันลมค่ะที่ต้องแบบมีหลายเสามากๆ แต่ว่าเสาหนึ่งก็เป็นหลายล้านค่ะ ก็ต้นทุนสูงมาก ต่อมาคือการยอมรับของชุมชนนะคะ หากชุมชนคัดค้านเนี่ยก็อาจทำให้โครงการเนี่ยไม่เสร็จค่ะ เช่นการสร้างเขื่อนนะคะ ที่เป็นเขื่อนไฟฟ้าเนี่ยชุมชนก็ออกมาประท้วงใช่ไหมคะว่ามันเสียงดังแล้วก็แบบทำนานอะไรอย่างนี้ชาวบ้านเดือดร้อน ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อนและยากค่ะ ต่อมาก็เป็นนโยบายและมาตรการของรัฐค่ะ สุดท้ายนี้คือข้อจำกัดของการใช้พลังงานทดแทนนะคะ ซึ่งความจริงคือมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ว่าหนูยกหลักๆมาประมาณนี้นะคะ ก็คือมีในส่วนของพลังงานหมุนเวียนบางชนิดเนี่ยไม่เสถียร เช่น แสงอาทิตย์ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ แล้วก็พลังงานลมที่ขึ้นอยู่กับความเร็วลม แล้วก็พลังงานน้ำที่ต้องดูว่าน้ำนี้มันไหลยังไงใช่ไหมคะ แล้วก็ต้นทุนสูงค่ะ เมื่อเทียบกับเชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยก็ราคาค่อนข้างต่างกันเลย และในส่วนเฉพาะของประเทศไทยนะคะ ก็จะมีการขาดบุคลากรผู้เชี่ยวชาญและการวิจัยภายในประเทศค่ะทำให้ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ แล้วก็นำเข้าเทคโนโลยีต่างๆค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ